เออ ทั้งหมดที่เธอส่งมาเธอกินให้หมดเลย
อิ่มจนไส้จะแตกแล้วเนี่ย ตอนนี้ไม่รู้จะแบ่งให้ใครแล้วเนี่ย แช่ตู้เย็นมันก็เต็มไปหมดแล้ว
หน้าแปลกนะเนี่ย คุกกี้ คุกกี้ดูหล่อเท่ดีนะ
ขนมใจเกเร มันของชอบของเธอไง ดีโดดีโดดีมาชูวีแว
คนเดียวเธอไม่กิน ถ้ากูกินแล้วกูเป็นสไปเดอร์แมน
ขนมเบคอนรูปทรงแมส เอาไปใส่รับรองว่ากันโควิดได้ 0.00%
เออ ใครบอกให้เอาแมสมาทอดกินวะ
ขนมซีเรียลรูปทรงบุหรี่อร่อยนะ
โอ้ยไม่แดกหรอกใครจะไปกินเป็นโรคมะเร็งเต็มปอดพอดีหรอก
พอดีว่ามาม่าเขาไม่ได้แถมเครื่องปรุงมาให้ ก็เลยเอาช็อกโกแลตมาใส่แทน
ขี้แตกกว่าเดิมอีก
โมจิเห็นเธอชอบกินไม่ใช่หรอ ข้าวมันไก่อะที่ลุงเห็นเธอกินประจำอะไก่หมดถาดเลยอะตอนนี้ลุงเอามาให้เธอแล้วกินแล้วเนี่ย
ข้าวบ้านอะไรวะ เป็นรูปไก่ กัดแล้วไม่มีรสชาติอะไรนอกจากรสชาติจืดๆอย่างเดียว
มันมีซอสมะเขือเทศแถมไม่ใช่หรอไอ้หมอ
ไอ้นี่ก็หนักกว่าเดิมกูไม่แดกหรอก
โมจิลุงก็เลยเอาสปาเกตตี้ไปใส่ผงวุ้นแล้วก็เอามาแช่ตู้เย็นหนึ่งคืนแล้วก็มากินอร่อย รับรองว่าอิ่มได้ทั้งวันทั้งคืนแน่นอน
อืม กูว่าไม่แดกดีกว่านะ
โม นี่คือแหวนของไอพีไอพีเอามาให้เธออะ
ไม่ มีอะไรอีกไหมจ๊ะ
Sexy lady ลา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  sexy lady
อุ๊ย น่ากินมากเลยไก่อะไก่ใส่บิกินี่